เราคงจะเห็น การลุกขึ้นสู้ ของกลุ่มประเทศในซีกอาหรับ หรือซีกไล่อาหรับ ตั้งแต่ตูนิเซียอียิปต์เยเมน จนกระทั่งนะครับบาเรน อิหร่าน ลิเบีย ซึ่ง ในโลกของอินเทอร์เน็ตนั้น จะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่ปรากฏว่า อินเทอร์เน็ตในประเทศไทยนั้น ฝ่ายรัฐเวลานี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการปฏิบัติ I.O. คือไปสร้างข่าว แล้วก็ให้พี่น้องที่อยู่ในโลกไซเบอร์นั้นได้ไหลตาม เช่น ไปเปิดประเด็นว่า กรณีที่ให้ประกันตัวพี่น้องเรา8 คนเมื่อวานนี้นั้น เป็นเพราะผมไปเจรจา ให้จับพี่สุรชัยแซ่ด่านแลกกับ8 คน ปรากฏว่า ในโลกอินเทอร์เน็ต ก็แห่ไปว่า ผมไปเจรจากันอย่างนั้น ผมจะมีอำนาจอะไรไปเจรจา สอง ผมไม่มีทางอย่างนั้นทำอย่างนั้นโดยเด็ดขาดนั่นไม่ใช่สันดานของคนอย่างผม ในทางตรงกันข้าม เวลา 2:00 เมื่อวานซืนนี้ ผมไปปราศัยที่หนองบัวลำพูกลับมานอนที่อุดรธานี พันเอกดร.อภิวัน โทรมาแจ้งกันอยู่ห้องติดกันเลยนะครับ บอกว่าพี่สุรชัยถูกจับ ที่เมืองนนท์ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัย ผมนี่คืนนั้นนอนไม่หลับเพราะผมกลัวจะเป็นอุปสรรคต่อการประกันตัวต่างหาก เพราะ ผมไม่ต้องการให้พี่สุรชัย ณัฐวุฒิและทุกคนในทุกเรือนจำแม้กระทั่งพันธมิตรถูกคุมขังแม้แต่เพียงรายเดียวเขาควรจะมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี เพราะฉะนั้น พี่น้องที่อยู่ในโลกไซเบอร์ทั้งหลาย โปรดตั้งสติตั้งหลัก ท่านต้องรู้จักผมนะ คนอย่างผมไม่ชั่วชาติอย่างนั้นหรอกให้รู้จักไว้ด้วย ผมยังตั้งข้อสังเกตอยู่เลยว่า คดีนี้ พี่สุรชัยถูกหมายจับมาหลายวัน แต่เขาจงใจไปจับก่อนการจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตการประกันตัวพวกเราเพียงแค่วันเดียวนั้นมันมีมือที่ไหนเข้าไปจัดการแต่เมื่อวานนี้ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ทั้งหมดนั้น ไม่มีเรื่องการเจรจาใดๆที่เกิดขึ้น แต่เป็นเรื่องเพราะเราไปขอทานเศษความยุติธรรมและได้เศษความยุติธรรมกลับคืนมาเถอะ และในโลกไซเบอร์แห่งเช่นเดียวกัน มีคนแห่ไปดูกระทู้หนึ่งเป็นหมื่นคนเลย เอาคำพูดของผมไปบิดนะ ผมไปที่หน้าศาลอาญาบอกว่ามาขอเศษมาขอทานเศษความยุติธรรม แต่ในกระทู้ในโลกไซเบอร์เนี่ยไปตั้งกระทู้ว่าที่นายจตุพรบอกว่าไปว่านักศึกษา ว่าเป็นขอทานท่านมีความรู้สึกยังไง ปรากฏว่า มีคนแห่ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นหมื่นทั้งที่ผมไม่เคยพูดถึงน้องนักศึกษาว่าเป็นขอทานผมบอกว่าผมและพวกและเพื่อนเพื่อนพี่น้องต่างหากที่ไปขอทานเศษความยุติธรรมแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ย เห็นไหม เวลานี้รัฐบาลของเราเนี่ยมันเก่งกว่าอียิปต์ มันเก่ง เมื่อวานนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่เราทั้งหลาย พี่น้องเราที่ออกจากเรือนจำ เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ พลตรีสนั่นกระจรกประสาทแกไปเยี่ยม และก็ได้ขึ้นมาเบิกความในการประกันตัว พวกนี้ก็ได้คุยกันว่า แบบชวนกันระหว่างพลตรีสนั่นว่าได้รับการประกันตัว ก็มาที่บ้านกันสักหน่อย บรรดาพรรคพวกเราที่อยู่ในเรือนจำก็รับปากนี่เป็นการรับปากมาหลายเดือน เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่าเขารับปากกันอย่างนี้ ผมก็บอกณัฐวุฒิพรรคพวกว่า เดี๋ยวเราเสร็จที่หน้าเรือนจำ เราเข้าบ้านกันดีกว่า ณัฐวุฒิเขาก็บอกว่า ในเรือนจำเขารับปากกันไว้ ผมก็บอกว่าเมื่อรับปากเราลูกผู้ชายถึงอย่างไรก็ต้องไปไม่มีปัญหาอะไร ปรากฏว่าในโลกไซเบอร์เองเนี่ยนะครับไอ้ชุดนี้ก็ไปปฏิบัติการว่าแทนที่ว่าออกจากเรือนจำจะไปคารวะดวงวิญญาณวีรชนดันไปพบพลตรีสนั่นซะก่อน พี่น้องที่เคารพผมจึงบอกว่าไอ้พวกที่ไม่เคยติดคุกเนี่ย9 เดือนเนี่ยนะครับ ไม่เคยเห็นพระจันทร์นะ เคยเห็นแต่ดวงอาทิตย์ เพราะเข้าห้องขังเล็กตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมง แล้วก็ออกมาอีกทีนี่เช้ามืด ไม่เคยได้เจอพระจันทร์เห็นแต่ดวงอาทิตย์ ไม่รู้ว่าข้างนอกนี่เกิดอะไรบ้างเท่ากันรู้บ้างแต่รู้ไม่เท่าข้างนอก เขาออกมาก็ วันอาทิตย์นี้เขาจะไปทำบุญ การที่รัฐประชุมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดาพี่น้องเยาวชน เขามีตารางชีวิตของเขามาอยู่แล้ว แต่ละคนนี่นะครับไม่เคยได้เจอหน้าเจอครอบครัวแต่ไม่ผ่านกระจก นะครับมีภาพกันมีโอกาสติดต่อมีกันบ้างเวลาที่มาที่ผ่าน เมื่อคืนนี้ เป็นวันที่เขาควรจะมีความสุขกันทุกคู่ อาทิตย์นี้ 10 โมงก็ขอเชิญพี่น้องไปร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ไปความจริงควรจะเข้าบ้านเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าลูกผู้ชายพูดกันมาหลายเดือน เราเป็นเสื้อแดงตรงไปตรงมาไม่ใช่นักแสดง นะครับส่วนไอ้นักแสดงทั้งหลายเนี่ยมันไม่สู้หรอกเวลาที่สู้จริงๆ เพราะฉะนั้น ในวันที่ 12 นี้ นะครับเรางดดาวกระจายที่ไปที่ต่างทั้งหมด เป็นเวลานะครับในระหว่างนี้เป็นต้นไป เรือนจำที่มีพี่น้องเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำอุดรธานี อุบลราชธานีมุกดาหารและมหาสารคาม นะครับ และรวมกระทั่งพี่น้องที่อยู่เรือนจำคลองเปรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เราจะเดินทาง นะครับไปยังจุดที่มีศาลของจังหวัดนั้นๆเพื่อจะไปขอทานเศษความยุติธรรมให้กับพี่น้องเราที่เหลืออยู่ทุกเรือนจำ เมื่อวานนี้ ก่อนที่จะมากรุงเทพไปเยี่ยมพี่น้องเราที่อุดรธานี แต่ละคนยังมีจุดยืนที่แข็งแกร่งเหมือนเดิม แต่เจอเห็นหน้าก็ต้องน้ำตาไหลกัน บางครอบครัวนั้นถูกจับทั้งสามีและภรรยาลูกต้องฝากไว้นะครับกับคุณยายในการ นะครับในการดูแลส่งไปโรงเรียนเป็นทุกขเวทนาจริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าจะมีความเมตตากันแล้ว ก็ควรที่จะปล่อยพวกผมกันออกมาให้หมด เพราะ การขังพวกผมไว้คนเดียวนั้น มันยิ่งบ่งบอกเลยว่าประเทศนี้ มันไม่ได้มีหลักว่าความยุติธรรมอยู่ตรงไหนเลย และที่อุดรธานีพี่น้องที่เคารพ ผู้ว่าราชการจังหวัดบัดนี้นะครับไม่ใช่คนปัจจุบันนี้ ที่ไปอยู่จังหวัดหนึ่งขณะนั้น เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี เขาได้คุยกับสสเล่าวันเกิดเหตุการณ์เผาศาลากลางอุดรว่า อสนะครับพยายามเข้าที่จะไปห้ามชุด ที่จะเข้ามาเผาศาลากลาง ปรากฏว่าถูกปืนจี้หัว และคนเผาศาลากลางอุดรธานี ประจักษ์พยานที่เป็นข้าราชการสำคัญ นะครับซึ่งผมจะให้เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจนี่นะครับ ผมขอบอกว่า ประจักษ์พยานเขายืนยันชัดเจนว่าชุดที่เผาศาลากลางเอาปืนไปจี้อสแม่ดับเพลิงจนไฟไหม้ศาลากลางนั้นเป็นการปฏิบัติการของทหารทั้งสิ้นในจังหวัดอุดรธานี แล้วจะสอดคล้อง กับการเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พี่น้องจะได้แลเห็นเลยว่า พี่น้องเราที่ถูกขังอยู่ในทุกเรือนจำนั้น มันคือคนที่ถูกใส่ร้าย จากผู้ที่สังหารประชาชน และยัดเยียดความเป็นผู้ก่อการร้าย ยัดเยียดว่าความเป็นพวกเผาบ้านเผาเมือง ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้นจากความไม่ยุติธรรม วันนี้นี่นะครับออกมาในส่วนแกนนำปัญหายังไม่จบหรอกครับ และพวกผมจะไม่มีวันหยุดพี่น้องเราที่รับการประกันตัวจะไม่มีวันหยุด ในการทำหน้าที่เอาพี่น้องเราออกจากทุกเรือนจำแล้วเริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันนี้ในการเตรียมการยื่นเพื่อประกันตัวและจะเดินสายเดินทางจนกว่าพวกเราจะออกได้ทุกเรือนจำทั้งประเทศ และศูนย์เยียวยา ก็ยังทำหน้าที่กันอยู่ คนที่ยังผ่าตัดคนที่แผลที่ยังรักษาไม่หายเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่รักษาทีเดียวแล้วหาย ผู้หญิงคนหนึ่งนี่ครับสามีเป็นแท็กซี่ ผ่าตั้งแต่หน้าอกไปถึงเนี่ยท้องน้อยเนี่ย นะครับ โชว์ให้ผมดูหนึ่งรอบเนี่ยนะครับใจผมเนี่ยนะครับมัน อัดอั้นตันใจแต่ว่านี่คือในหนึ่งในจำนวน 2,000 ที่ได้รับบาดเจ็บ และผู้ที่เสียชีวิต เรายังมีหน้าที่ในการทวงความยุติธรรมของเขา แต่ในโลกเวลานี้ผมอยากให้พี่น้องเราได้ตั้งหลัก ว่าเราเองก็ถูกสงครามในการใส่ร้ายเช่นบิดนิดเดียว นะครับเมื่อวานนี้นะครับที่ออกจากเรือนจำไปบ้านเสนัน ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเขารับปากกันมาหลายเดือน และพวกผมนี่ปากกับใจตรงกัน บางคนนี่ปากหมายังไม่พอใจมันยังหมา และ ขอแจ้งนะครับ ว่าเอาวันเวลาที่จะรับฝันพี่น้องเรา นะครับคอนเสิร์ตโบนันซ่า 26 มีนาคม ผมเรียนกับพี่น้องว่า ตั้งแต่วันที่ 12 พี่น้องเราที่ได้รับการประกันตัว จะขึ้นเวทีปราศัยทั้งหมด ศาลไม่ได้ห้ามการชุมนุม ไม่ได้ห้ามการแสดงความคิดเห็นทางการเมือง ห้ามเพียงแค่ห้ามยุยง